ล้อมราชาไว้กลางพล กำบังตน อยู่ในหมู่จตุรงคเสนาโยธาบาทนั้นมิควร เทพพยดาแลมนุษย์ จะติฉินได้ว่า เป็นกษัตริย์ขลาดเขลา ดังเจ้าอิสตรี มาเถิดพระพี่เจ้า เชิญพระองค์ จงใส่พระพัทธกอคชาธานอันสูงสง่า ออกมาหน้าศึก ทรงสำราญ ร่วมพชยุทธแก่กัน เพียงลำพังสองเราในวันนี้
ท่านพี่ กับเราน้อง จงประลองฤทธิ์ รา จนอาสัน ใครเชี่ยวใครชาญ หานจะกัน เชิญประชันเชิงหออย่ารอรา ใครเป็นเกียรติยศ ปรากฏไกล แก่เทพไทยเทวา โยธา ฝ่ายองค์อุปราชชาติรามันตอบจำนันคุณสยามตามประสงค์อันตัวเราเราก็ชาติกษัตริย์ทรงกาณรงค์ต่อตัวไม่กลัวมึง มาเถิดองค์ดำอย่ากังขากูจะฆ่าให้ชีวิตให้ติดบึงจะเตกเตือนหัดขีรีบระบึงมากลางสนามรบประจนภัย
ตัดซาเบา ยงจีโลมายาแดะตูแบบ เฮ้ย ไอ้กบฏ กูก็มายืนช้างอยู่ต่อหน้ามึงแล้วจะคอยเลิกอันใด อ่ะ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  อาเต้น เสียงซีบิ สีเจนโทจายาว แต่ลาแกหรอก มึงจงเร่งใส่ช้าง วางยุทธหัตถีเข้ามา รับคมเงากู บัดนี้
เตสาหัง ศิรสาปาเท วันทามิ ปุริสุตตเม ข้าพเจ้า ขอวันทาบรมบาท แห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยเสียงกล้าว สมันตา จักวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา ขอปวงเทพพยดา ในรอบจักรวาลทั้งสิ้น จงมาประชุมณสถานที่นี้ เพื่อเป็นสักขีพยาน อันตัวข้าพเจ้า ผู้นเรศวร ขอเอาโลหิตและชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อแลกแล้ว ซึ่งความยั่งยืน ของแผ่นดินสยาม สืบไปเถิด
ทางองค์ ประจงทาง
<laughs>
รานิโย รานิโย แล้วไทยช้างวางปีกเอาทิศไทย ทางอไทยว่า ไม่ทันที ทุกวันทุกวันทุกวันทุกที อากรีตามคำบำรุงนา ตะลุยกรอรอฟังรักรุ่ง ตะลุยปกปักด้วยตา ตะลงข้าวข้าวกายไทย พยาพยศของทางของไทย